สวัสดีครับ มาพบกับ Chaiyachannel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามาซ่อม SQ8 นะครับ SQ8 กล้องวงจรปิดหรือกล้องแอบถ่าย กล้องเล็กจิ๋วนะครับ แต่ที่ผมซื้อมานี่ผมไม่ได้เอาไปไว้แอบถ่ายนะครับ ผมกะว่าจะ ติด รถมอเตอร์ไซค์เวลาวิ่งไปกลับ ขอนแก่นบ้านนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่เหมาะนะครับ ผมก็เลยไปถอยเครื่องใหม่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ ตัวเล็กนี้มันมีปัญหานะครับ เหมือนจะชาร์จไม่เข้า พอชาร์จ ก็ชาร์จทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับ พอมาใช้สักพักมันเหมือนจะดับนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามา จะลองตรวจเช็คนะครับ ตอนนี้ก็รื้อทำการรื้อดูนะครับ เดี๋ยวไปชมด้วยกันนะครับว่า ด้านในมันมีอะไรบ้างนะครับ ต้องถอดแบตเตอรี่ออกมาเช็คให้มันชัวร์นะครับว่า ตัวถ่านตัวเบ็ดมันไม่มีปัญหานะครับ ผมก็จะเอาถ่านก้อนนี้นะครับ 18650 ตัวนี้นะครับ มาวัดเปรียบเทียบนะครับ ตอนนี้ก็ จะเทสเครื่องก่อนนะครับ ถ่านก้อนนี้ปกติมัน 7 โวลต์ เอ้ย 4 โวลต์กว่านะครับ ตอนนี้ตกมา 3.95 โวลต์ ก็ยังถือว่าใช้ได้ตัวนี้นะครับ ยังมีไฟอยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองเทสตัวเบ็ดนะครับ ตัวก้อนถ่าน ที่เอาออกมาจากเครื่องนะว่ามันยังใช้ได้หรือเปล่า แล้วมัน มีไฟอยู่กี่โวลต์นะครับ มีไฟอยู่ตั้ง 4.33 โวลต์นะครับ ก้อนเล็กนิดเดียวนะครับ แต่ว่ามันเก็บไฟได้เท่าก้อนใหญ่ตัวสีฟ้าเลยนะครับ ก้อนเล็กๆแต่เก็บไฟได้เยอะนะครับ ตัวนี้เหลือ 3.96 โวลต์นะครับก็โอเคนะครับ ตัวเบ็ดน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องประกอบแล้วก็ไปหาเปลี่ยน memory ตัวใหม่ เพราะว่า memory ตัวที่สั่งซื้อมาจาก Lazada หรือ Shopee นะครับ มันเป็นของราคาถูกมันอาจจะไม่เสถียรนะครับ เพราะว่าผมไปศึกษาข้อมูลมาแล้ว ถ้าเกิดว่ามันไม่เสถียรมันก็ไม่ทำงานนะครับ แต่ memory ตัวที่2นี่เหมือนจะใช้ได้นะครับ เพราะผมเอาออกมาจากโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็คงต้องประกอบนะครับ คงต้องประกอบไปลองอีกทีหนึ่งนะครับแต่ไหนๆผมก็รื้อมาขนาดนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะรื้อถอดให้หมดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นอะไร มันจะมีอะไรบ้างอยู่ข้างในนะครับ นี่คืออะไหล่ชิ้นสำคัญนะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เล็กมากนะครับ ถ้าเกิดเป็นอะไรเนี่ยไม่สามารถจะซ่อมได้เลย นะครับ จะเปลี่ยนอะไรแต่ละอย่างนี่เล็กมาก คงจะยากนะครับ จะแกะจะซ่อมก็ต้องระวัง นะครับ ตัวนี้มันมีปุ่มปรับนะครับ ปกติด้านนอกมันจะมีปุ่มปรับปุ่มเปิดปุ่มปรับโหมด ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอนะครับ แต่ตัวนี้มันมีปุ่มเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง มันซ่อนไว้ตัวหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันใช้ปรับกับอะไรนะครับ ปรับทำอะไรนะครับ แต่มันจะมีรูเล็กๆอยู่ด้านข้างนะครับ มันคงจะไม่อยากให้ปรับบ่อยมันคงจะไม่อยากให้ปรับนะครับ มันจะมีรูเล็กๆตรงนี้นะครับ เอาไว้ให้เรา ใช้เข็มในการปรับตั้งค่าอะไรสักอย่างนี่แหละครับ แต่ว่า ไม่น่าจะปรับบ่อย เพราะว่ามัน คงไม่อยากจะให้ปรับนะครับเนี่ย น่าจะปรับทีเดียวจบอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ ผมถอดทุกชิ้นทุกอันออกมาแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเป็นชิ้นเล็กๆอะไรชิ้นเล็กๆนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้อง ค่อยๆประกอบไปนะครับ ประกอบ มาลองใช้อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็คงจะคลิปนี้ก็คงจะ ต้องขอจบแค่นี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ